สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่านครับ เราฟังประวัติของพี่เชษฐ์มิตรชัยบัญชากันมาถึงตอนที่5แล้ววันนี้เป็นตอนที่6ผมบอกท่านไว้ว่าจะมีประมาณ5ตอนแต่ผมเขียนไว้ที่หน้าเพจว่า8ตอน ก็คือไม่รู้อะไรทำไมถึงไม่เขียน8ตอนก็ไม่รู้แต่ผมตั้งใจว่าน่าจะมี5ตอนปรากฏว่า ก็ไปคุยกับผู้ใหญ่คนในวงการโน่นนี่นั่นมามันก็เพิ่มเติมมา ก็เราจะได้เริ่มตอนที่6กันณบัดนี้เลยนะครับ ท่านที่ฟังมาตลอดเวลาก็ขอขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์แล้วพอจบจากมิตรชัยบัญชาแล้วก็จะต่อเรื่องราวของพี่กิ่งดาวดารณีต่อไปจนจบหนังสือที่พี่กิ่งดาวเขียนนะครับผสมกันผมเอามิตรชัยบัญชามาแทรกไปในตอนท้าย ของเรื่องของคุณมิตรชัยบัญชาและคุณกิ่งดาวดารณีขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ตอนที่6เริ่มตรงนี้ครับ ต่อมาเมื่อพ.ศ. 2512 มิตรชัยบัญชาได้ตัดสินใจ ลงสมัครรับเลือกตั้ง ทั้งนี้เพื่อจะพิสูจน์ความนิยมของตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ตามคำขอของเพื่อน ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนคนไหนเนี่ยที่มาขอให้พี่เชษฐ์ ไปลงสมัครสสทั้งที่รู้ว่าครั้งที่แล้วโดนโกงสนั่นหวั่นไหว แต่ คราวนี้เล่นวงใหญ่เลยครับไม่เล่นระดับท้องถิ่นคือไม่เล่นสสกทมแล้วนะ เพราะว่า เคยแพ้มาราบคาบตรงนั้นแล้วก็รู้ด้วยว่าถูกโกงมาขนาดไหนก็ไม่เลิกลานะครับ คราวนี้ก็ตั้งใจว่ายังไงก็เอาให้ได้เรียกว่าทุ่มสุดตัว ในขณะที่งานถ่ายหนังก็มีอยู่มากมายหลายเรื่อง มิตรมีคิวที่จะต้องไปถ่ายหนังต่างประเทศอีก2เรื่องด้วยกัน คือไปถ่ายที่ญี่ปุ่น เรื่องหนึ่ง ไปถ่ายที่ปีนังเรื่องหนึ่งไอ้ปีนังเนี่ยไม่เป็นไรหรอกมันอยู่ทางมาเลเซียติดกับประเทศไทยนี่เองแต่ว่าญี่ปุ่นนี่สิ ที่พี่ออสบอกว่าจะขอไปด้วยแล้วพี่เชษบอกไม่ได้ไม่ให้ไป แม้ว่าจะไปเครื่องบินคนละเที่ยว ไปนอนคนละห้อง ก็ไม่ให้ไป พี่ออสบอกจะไปช้อปปิ้งก็ไม่ให้ไปอยากได้อะไรจดมาเดี๋ยวจะซื้อมาให้นั่น เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วก็ซื้อมาให้จริงๆ3กระเป๋า4กระเป๋าเลยซื้อมานะให้หมดเลย นะซื้อมาให้หมดเลยแต่ไอ้ที่มีเรื่องกันก็คืออีนางเอกฮ่องกงนั้นซื้อเครื่องสำอางให้แล้วไม่บอกพี่ออสแล้วบอกว่าป้ามาเรียซื้อให้อีนั่นมีเรื่องนะครับ อีนั่นมีเรื่องเลย ทีนี้ ในนี้เขียนไว้ว่ามิตรเนี่ยถูก คนในวงการและคู่แข่งทางการเมืองแทงข้างหลัง ไม่ได้แทงด้วยมีดนะครับแต่แทงด้วยวาจาแทงด้วยลิ้นครับ เพราะพวกเขาเนี่ยพากันไปออกข่าวคือขอคิวไปถ่ายหนังไม่ได้มิตรบอกจะไปหาเสียงก็เลยออกข่าวไปเลยบอกว่าเนี่ยถ้าเลือกมิตรชัยบัญชาแล้วนะมิตรชัยบัญชาได้เป็นสสแล้วพวกเราก็ไม่ได้ดูหนังแล้วเพราะว่าเขาไปเป็นนักการเมืองแล้วเป็นสสเขาก็ไปนั่งในสภาแล้ว เนี่ยถ้าอยากให้เขาเล่นหนังก็ไม่ต้องไปเลือกเขานะ ไปโน่นเลยนะ ดูสิ นี่ยังไม่ทันเล่นการเมืองนะมิตรชัยบัญชาเขาโดนอย่างนี้แล้วโดนเลย ส่วนไอ้พวกการเมืองก็เห็นพวกวงการบันเทิงพูดอย่างนี้ก็ได้ท่าก็เอาเลย เฮ้ยเนี่ยถ้าเลือกเขามาเล่นเป็นสสแล้วเนี่ยเขามาเป็นสสเขาต้องได้แน่นอนมาเลยเพราะว่าเขาดังขนาดนี้ คนรู้จักเขาเยอะแต่ว่าเขาจะไม่ไปเล่นหนังแล้วนะคุณไม่เสียดายเขาเลย ไอ้คนเลือกมันก็ลังเลเหมือนกันนะ ลังเลเหมือนกันนะว่าเอาตกลง อยากได้พระเอกหรืออยากได้พระเอกไปเป็นสสในที่สุดไม่รู้ว่าเลือกหรือไม่เลือก นะ ถ้าเป็นเราในยุคนั้นเนี่ยบางทีคนโน้นเป่าหูทีเป่าหู เป่าไปเป่ามาเลยไม่รู้เลือกใครอ่ะจริงเปล่า มิตรไม่ได้รับการเลือกตั้งเป็นครั้งที่สอง ด้วยคะแนนที่สูสีพอสมควรนับไปนับมาแล้วเนี่ย นะฮะในบันทึกฉบับนี้ที่เขียนไว้ใน Google เนี่ยว่า แพ้ไป500คะแนน เขาเอาสสในกรุงเทพเนี่ย15คนได้ที่16เฉียดไปเนี่ย การลงสมัครเลือกตั้งครั้งนี้เองทำให้เงินทองและทรัพย์สินของมิตร ร่อยหลอลงไปเกือบหมด ถ้าจะบอกว่าหมดเลยก็ได้ แต่ตอนนั้นมันก็ยังคาอยู่ในธนาคาร ธนาคารเขาก็รอว่าถ้าส่งไม่ไหวเขาก็ยึดไม่ให้เขาก็ยึด นะ เพื่อนๆของมิตรก็ออกมาเผยว่า จริงๆแล้วเนี่ยเชษหมดเงินแล้ว ก็ดูแล้วกันว่ามีงานวันเกิดของพี่ออสเมื่อเดือนสิงหาปี511มั้ง หรือ12 11สิก่อนที่พี่ออสจะไปเมืองนอกที่ว่าไปจัดงานวันเกิดที่บ้านซอยกลางอ่ะ ที่ฝนตกลงมาแล้วไอ้แขกไม่รู้มาจากไหนมากัน200คน ก็พาขึ้นไปบนบ้านพี่ออสบ้านพังเลย นั่นแหละวันนั้นน่ะมิตรชัยบัญชา ก็จะต้องมาตอนเลิกงานแล้วก็มาจ่ายตังค์พูดง่ายๆว่าทุกปีพี่เชษเขาก็จะมาจ่ายตังค์วันเกิดให้พี่ออสแต่ไม่มาตอนมีแขกนะมาตอนที่แขกกลับหมดแล้ว ปรากฏว่าปีนั้นน่ะส่งพี่เทืองมาบอกว่าออสออกตังค์ไปก่อนนะตังค์ที่ไม่มี ก่อนหน้านั้นยังยืมตังค์พี่ออสด้วยซ้ำไป ให้พี่เทืองมาเอาบอกเขียนเช็คให้ทีเอา 60,000 นะพี่ออสก็นึกว่า เขาคงจะยืมเพื่อจะวัดดูมั้งว่า กิ่งดาวมีเงินอยู่ไหมอะไรเงี้ยแอบซุกเงินไว้มั่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือยืมเท่าไหร่ก็ให้ไง พี่ออสบอกว่าไม่เคยถามนะว่าพี่เชษฐ์ยืมเงินเนี่ยยืมเอาไปทำอะไรแล้วจะใช้เมื่อไหร่ คือยืมเท่าไหร่อ่ะสามียืมเท่าไหร่อ่ะเมียคนนี้ให้หมดเลย แล้วก็ไม่เคยเก็บ เงินของพี่เชษฐ์ไว้ด้วยปล่อยเขาเก็บของเขาเอง แต่ว่าให้มาหมื่นหนึ่งแต่ละเดือนเนี่ยนะมาตอนหลังนะคุณสัตติธรเพชรลุ่งเขาต่อว่าเหมือนกันนะว่าที่แต่งงานกับเขาแล้วเนี่ยนะ ให้เขาเดือนละ1,000ปลูกบ้านเนี่ยเขาอยู่ที่นครนายกที่บ้านนา แต่ที่อยู่กับกิ่งดาวเนี่ยให้เดือนละ10,000ผมอ่านเรื่องของคุณกิ่งดาวมาท่านผู้ฟังฟังเรื่องของคุณกิ่งดาวมาก็รู้เลยใช่ไหมฮะว่า ไอ้ที่พูดคนละทีเนี่ยพูดแล้วพี่ออสก็เสีย พี่เชษฐ์ก็เสีย เสียยังไง ก็คือพี่เชษฐ์เขาให้เงินพี่ออสไว้10,000ต่อเดือนเนี่ยใช้ในบ้าน แล้วก็ดูแลน้องดูแลหลานดูแลแม่ ทุกอย่างทั้งหมดเนี่ย10,000ค่าน้ำค่าไฟค่ากินค่าอะไรทั้งหมดเนี่ยมัน10,000คิดดูว่ามันจะเหลือไหมล่ะ แล้วพี่ออสก็ทำบัญชีให้หมดเลยว่าอีก10,000ของพี่เนี่ยใช้อะไรมั่งจนพี่เชษฐ์ดุเอาอะ ว่าทำไมต้องมาทำบัญชีใช่ไหมคนอื่นเหรอ พี่ออสบอกก็ทำให้ดูไง เดี๋ยวจะหาว่า10,000เอาไปใช้อะไร จะบอกให้รู้ว่าให้พี่ออส10,000พี่ออสจะไม่เหลือสักบาทหนึ่งมั้งเข้าเนื้อด้วยซ้ำไปแต่พี่ออสก็ไม่ได้เคยมาโวยวายไม่ได้พูดอะไรตรงนี้แต่ก็เล่าไว้ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังผมไม่ได้มาเข้าข้างพี่ออสหรือมาเข้าข้างพี่เชษฐ์นะ ผมไม่รู้เรื่องด้วยตอนนั้น <laughs> ผมอยู่คนละที่แต่อ่านแล้วเนี่ยสรุปได้ว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะฮะ พี่ออสถึงบอกว่าหลังจากพี่เชษฐ์เสียแล้วเนี่ยนะพี่ออสโดนแทงข้างหลังแบบ โอ้ยเยอะมากนะฮะแต่เอาช่างเถอะคนหนึ่งก็ตายไปแล้วก็จบกันไป พี่เชษฐ์แพ้เลือกตั้งสสครั้งล่าสุด ก็ เก็บตัวเงียบนะฮะ แล้วก็ ข่าวการถูกโกงสารพัดมาเข้าหู แต่เขาก็นิ่ง ไม่คิดแก้แค้นไม่คิดโต้ตอบในเวลานั้น คือไม่แค้นใครเลย นะฮะยังแถม เวลานั้นเนี่ยก็ขัดใจกับพี่ออสอย่างแรงคือหญิงคนที่รักมากที่สุดอันเป็นภรรยาก็ได้ตัดสินใจอำลาจากไปเพราะเหตุว่า พี่เชษฐ์ได้ผิดสัญญา ที่บอกว่าจะไม่ลงเล่นการเมืองอีกแล้วก็ลงไปเล่น ไอ้ความเจ็บปวดครั้งนี้มิตรก็ยอมรับว่าเขาเป็นผู้ก่อขึ้น และเขายอมเลือก ประชาชนมากกว่าเลือกพี่ออส จำได้ไหม ว่า พี่ออสพูดว่า ถ้ารักประชาชนมากก็ไปอยู่กับประชาชนแล้วกันออสไปแล้วไม่ไหว ไม่อยากอยู่ดูพี่เชษฐ์หมดตัวมิตรเสียใจมากเขาพยายามตั้งใจอดทนสู้แล้วก็รับงานใหม่ ก็ มีใน บันทึกนี้ว่ารับงานหนังอีกหลายสิบเรื่องในเวลาต่อมา และปีเดียวกันเองนี่แหละมิตรก็ได้ตกลง สร้างหนังของตัวเองนะเรื่องรอยพราน ในนามบริษัทของมิตรชัยบัญชา ในปี 2513 พี่เชษฐ์รวบรวม ที่ดินทั้งหมดที่มีอยู่ คือพี่เชษฐ์มีที่อยู่ตอนนั้นที่อ่านในหนังสือพี่ออสเขียนเนี่ยมีอยู่ประมาณสัก11แปลง ในกรุงเทพใช่นะ11แปลงซื้อแปลงเล็กแปลงน้อยโน่นมั่งนี่มั่งอะไรเงี้ย เอาไปเข้าธนาคารเอเชีย ได้เงินมา 4,600,000 บาท เอาบ้านในซอยจันทโรจน์วงศ์นี่นะฮะ ซึ่งเป็นบ้านเนี่ยมี3หลัง แล้วก็เอาที่ดินนึกออกไหมไอ้ที่ดินที่พี่เชษฐ์เขาไปซื้อจะปลูกบ้านพักตากอากาศอะไรของเขาที่สระบุรีเนี่ย นะฮะที่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับที่เขียนพี่ออสเขียนไว้ว่าเนี่ยมัน7ไร่ เอาไปขายเลยเนี่ย ได้มา700,000ไร่ละแสนเดียว มิตรชัยบัญชานำเงินทั้งหมดไปซื้อที่ดินตรงเชิงสะพานผ่านฟ้า มันอยู่ตรงข้ามกับโรงหนังเฉลิมไทย เนื้อที่ตรงนั้นเนี่ย1ไร่กว่าๆคือถ้าคิดเป็นตารางวาแล้วมัน514ตารางวา ราคามัน7ล้านบาท มีเงินทั้งหมดไปเนี่ยไม่ถึง5ล้าน ก็ต้องส่งอีกประมาณ2ล้านมันก็ไม่หนักหนาอะไร พี่เชษฐ์ซื้อที่ตรงนี้เนี่ยเพื่อที่จะลงทุนสร้างโรงหนัง ให้เป็นโรงหนังมาตรฐานเอาว่ามาตรฐานกว่าเฉลิมไทยก็แล้วกัน ประมาณนั้นเลยคือเขาเคืองอยู่ในใจเรื่องเกี่ยวกับโรงหนังเฉลิมไทยเนี่ยนะที่วงการหนังก็เล่ากันผมก็ได้ยินมาตั้งแต่เข้าวงการนะครับ โรงหนังเนี่ยพี่เชษฐ์จะสร้างให้มันเป็นอินเตอร์เลย คือสร้างแบบโรงหนังปัจจุบันที่เราเห็นอยู่ในห้างเวลานี้คือในนั้นเนี่ยจะมีร้านค้ามีห้างมีอะไรมีครบเลยเขาไปดูงานจากต่างประเทศมาแล้ว นะมีที่จอดรถไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถนะ แม้กระทั่งโรงหนังเฉลิมไทยเองก็ไม่มีที่จอดรถนะครับตอนนั้นเนี่ยต้องเข้าไปจอดในวัด ที่อยู่ติดกับเฉลิมไทยเนี่ยข้างหลังที่เป็นตลาดพระนั่นนะ คือจะเอาโรงหนังนี้ให้ทันสมัยเลย แล้วก็ โรงหนังนี้ก็คือมีเจตนาเลยว่าหนังไทยต้องฉายก่อน เพราะว่ามันมีหนังไทยอยู่หลายเรื่องมีหนังฝรั่งอยู่หลายเรื่องที่มาเข้าและเจ้าของโรงบอกว่าเวลาหนังมันทำเงินเนี่ย เขาก็ไม่เอาหนังฝรั่งออกก็ปล่อยให้หนังไทยเนี่ยทอยโปรแกรมกัน คือโปรแกรมหนังสมัยก่อนเนี่ยเขาจะสร้างเลยสงกรานต์ ออกพรรษาเข้าพรรษาเทศกาลอะไรต่างๆเขาก็จะสร้างหนังรับกันแต่ว่าบังเอิญหนังฝรั่งเนี่ยมันเขาก็ต้องเอาซื้อเข้ามาใช่ไหม มันเข้ามาแซมอยู่ก่อนเขาไม่ยอมถอดหนังฝรั่งออกไงไอ้หนังไทยก็เลยไม่ตรงโปรแกรม นั่นแหละ ที่ทำให้เจ้าของหนังเดือดร้อนและพี่เชษฐ์เขาก็อยู่ข้างเจ้าของหนัง เขาก็เลยแค้นวันหนึ่งสร้างโรงหนังมั่ง เขาก็สร้างซื้อที่แล้วเนี่ยตรงเนี้ยนะเขาบอกไม่ต้องรอโปรแกรมเลย โรงเนี้ยฉายมันหนังไทยเลย เขาไปออกแบบมาเรียบร้อยแล้วมีพิมพ์เขียวด้วยนะครับท่านไปดูใน เพจของที่ผมทำเรื่อง มิตรชัยบัญชากับกิ่งดาวท่านไปดูนะครับผมจะไม่เอาลงในนี้อีกนะในนี้จะลงเฉพาะรูปมิตรชัยบัญชานะ มีพิมพ์เขียวแล้วนะครับ มีพิมพ์เขียวเรียบร้อยออกแบบเรียบร้อยแล้วและดำเนินการปรับพื้นที่ตรงนั้นแล้ว และ ทันทีที่โรงหนังตรงนี้จะสร้างเสร็จเนี่ย ก็สร้างหนังด้วยเลยสร้างหนังมันสองเรื่องเพื่อจะฉาย ฉลองโรงหนังใหม่ เรียกว่าในอนาคตนี่ก็คือมิตรชัยบัญชาก็คือเจ้าของโรงหนังโรงนี้แหละให้มันรู้ซะมั่งนะ โรงหนังมิตรชัยบัญชาเนี่ยมีเรื่องเล่าว่ามิตรกับบรรดาผู้สร้างหนังถูกกดดันอย่างมากจากโรงหนังหลายโรง ไม่ให้โอกาสหนังไทยเอาหนังต่างประเทศมาแทรกโปรแกรมแถมยังบอกให้เจ้าของหนังไทยบางรายรอให้หนังฝรั่งเรื่องนั้นมันฉายก่อน ด้วยความเจ็บใจเนี่ยมิตรจึงประกาศว่าเขาจะสร้างโรงหนังและจะสร้างมันตรงข้ามกับโรงหนังใหญ่ๆของประเทศไทยโรงนี้แหละ นะโครงการโรงหนังมีเล่าไว้ในเรื่องมิตรและกิ่งดาวที่ผมได้เล่าไว้แล้วใน YouTube นะไปเปิดฟังกันได้ขอบคุณที่เปิดฟังแล้วยังกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ แต่โครงการนี้ก็ต้องพับไปเพราะมิตรชัยบัญชาเอาเงินไปหาเสียงจนเกลี้ยง แล้วที่ผืนนั้นก็โดนธนาคารยึดไปตามระเบียบ ปัจจุบันนี้ก็เป็นธนาคารกรุงเทพนะครับ ปีพ.ศ. 2513 นี้เองมิตรรับงานแสดงหนังไว้50เรื่องปีหนึ่งนะ12เดือนเล่น50เรื่อง การแสดงภาพยนตร์อีกเรื่องหนึ่งเป็นหนังจีนกำลังภายในนะไปถ่ายที่ฮ่องกง ซึ่งอันนี้รับไว้แต่ปีก่อนแล้ว มันชื่อเรื่องอัศวินดาบกายสิทธิ์ท่านก็จะเห็นมิตรก็ผมยาวๆเลยนะ โดยแสดงร่วมกับเถียนเย่แล้วก็กวางหลิง แล้วก็เรื่องจอมดาบพิชัยยุทธ จอมดาบพิชัยยุทธเนี่ยส่วนอีกเรื่องหนึ่งเมื่อมิตรเสียชีวิตแล้วเนี่ยพี่อู๊ดชัยยาก็ไปเล่นแทนในเรื่องดาบคู่สถานโลกัน ก็รู้สึกผมได้ดูเหมือนกันนะครับได้ดูเหมือนกันไม่ทราบว่าหนังเรื่องนี้ยังจะมีอยู่ใน YouTube ไหมเอ้าหันมาดูเวลาวันนี้เวลาในรายการฟังสบายๆสไตล์สรนันท์ตอนประวัติมิตรชัยบัญชาหมดเวลาติดตามรับฟังได้ใหม่ในตอนต่อไปประวัติมิตรยังไม่จบตอนนี้สวัสดีครับ